มาเอ้ย มาแล้วมา
สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง
มาลูกมามามา
พลายวันชัยนะคะ
มาแล้วมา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 
ก็ กำลังอาบน้ำเลย
มาแล้วมามามา
จะไปไหนคะพี่วันชัยวันนี้ ก็จะพาน้องออกไปเดินเล่นนะคะ
มาลูกมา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 
เดินเล่นผ่อนคลายนะคะ
เบสมาเบสมวย มวย มวยหมุน หมุนมาหมุนมา กินน้ำเร็ว มา มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วันชัย
ครับเร็วลูกครับเร็ว
กำลังอาบน้ำนะคะ เตรียมตัวจะออก เดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้ รู้สึกว่าเราจะไปที่ไหนกันดีคะ
ไปดูป่าหญ้าเนาะไป พาพี่พายวันชัยไปเดินกินลมชมวิวนะครับดูป่าหญ้า
ไปดูป่าหญ้าก่อนเนาะ ไม่ได้ไปหลายวันแล้วนะคะ
วันนี้ฝนตกเมื่อวานฝนตกด้วยไปดู
เมื่อวานฝนตกนะคะ ก็
มาหน่อยลูกมา
ไปต่อกันที่นะคะ ป่าหญ้าเลยนะคะ ก็กำลังเดินทางไปที่นะคะ แปลงหญ้าของเรานะคะ นู่นเลยพี่พายวันชัยก็ เดินไวมากๆเลยนะคะ นี่ระหว่างทางนะคะ ที่เดินไป แปลงหญ้านะคะ ก็จะมี แม่ควานตัวน้อยนะคะ เป็นผู้ ควบคุมพี่วันชัยของเรานะคะ ก็ ไปต่อกันอีกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงหญ้ากันแล้วนะคะ พี่พายวันชัยก็มาถึงแล้ว อันนี้ก็เป็น หญ้านะคะ แปลงแรกที่เราปลูกนะคะแม่ๆขานี่เลยเนาะ ก็เป็นแปลงแรกเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ ส่วนฝั่งนี้ก็จะขึ้นได้ เยอะแล้วนะคะหญ้าก็ประมาณ2 เดือนจะ2 เดือนได้นะคะ นี่ ก็ยังขึ้นไม่เท่าไหร่นะคะ มี ขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ ไม่ขึ้นบ้างนะคะ ก็หนาอยู่นะคะหญ้าของเรา ที่เราเริ่มปลูก แต่ส่วนนี้นี่ จะหนามากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ เพราะว่าจะล่มเนาะส่วนนี้นี่หนามากๆเลยนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะพี่วันชัย ใกล้ที่จะได้ทานแล้วหญ้าของเรานะคะ แปลงนู้นเพิ่งจะขึ้นเลยนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว มีบางส่วนที่ยังกำลัง ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็ เป็นยังไง สวัสดีค่ะ พี่วันชัยก็ จะเป็นช้างที่ทานง่ายนะคะ จะทานง่ายมากๆเลย
ใครมา
หันหน้ามาฝั่งนี้ไม่ได้บ่
เดี๋ยวลูกเว้ย
กินแถวนี้เลยหญ้าสวยมากเลย เอาออกหน่อยสิกูด ก็สิงโตไม่ได้มานะคะ เป็นยังไงครับได้ออกมาเดินเนาะ วันนี้ก็พาพี่วันชัยนะคะมา ตกคลองน้ำเด้อนั่นเด้อ มาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาแวะเยี่ยมนะคะ ชมป่าหญ้าของเรานะคะ ก็ใกล้จะได้ตัดแล้วเนาะพ่อควานฝั่งนี้
หน่อยถ้าฝนลงอีกหน่อยก็ได้ตัดแล้ว
นี่นะคะแต่ว่าฝนอยากทิ้งช่วงไปพักหนึ่งนะคะแต่แปลงฝั่งนู้นปลูกหลังนะคะคือปลูกหลัง ยังไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าแปลงนี้ก็
หนาเป็นเลย
ขึ้นมาหนาฝั่งนี้หนาดีเนาะพ่อควานเนาะ
ใส่เยอะ
ฝั่งนี้หนามากๆเลยนะคะ
ถอยลูกถอย
ก็สวยพอได้อยู่นะคะแม่ๆค่ะนี่เลย ยาของเรานะคะที่ อย่าเพิ่งมาดึงเด้อ พี่วันชัยก็อร่อยใหญ่เลยนะคะ ก็รออีกหน่อยนะคะพี่วันชัยใกล้แล้วช่วงนี้เราก็ หาซื้อไว้นะคะแม่ควานต้องตุนไว้เป็นแปลงเลยนะคะเพราะว่าให้ขาดไม่ได้นะคะ กลัวน้องจะไม่มีทานนะคะเราก็ ต้องตุนไว้เรื่อยๆเนาะพ่อควานเนาะ ก็พาออกเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปว่านั่นจะดึงหญ้านั่นเลยหญ้าที่เราปลูกน่ะ
ถอยลูกถอยถอย
นี่มากินตรงนี้ก็ได้ตัวนี่เห็นไหมนี่สวยๆนี่
ถอยลูกถอยถอยมา
พี่วันชัย
โอ้กินฟังนี่ลูก กินก่อนนะครับ
มาฝั่งนี้ลูกถึงหยิบง่ายนี่
ถอยถอยลูกถอย นายเอ้ย ถอยลูกถอย
กลับมาบ้านนี่ยังไม่มีอาการตกมันนะคะมีออกขี้ไก่วันนั้นก็ เงียบหายไปเลยนะคะพี่วันชัยของเรา ยังไม่มีอาการเลยนะคะ ตั้งแต่กลับมาบ้านก็ขอให้ได้สร้างบ้านเสร็จก่อนเนาะพี่วันชัย ถึงตกมันเด้อจะได้เข้าหลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ระยะทางที่เราเดินมาแปลงหญ้าก็จะประมาณถึง1 กิโลไหมพ่อควาน ประมาณ1 กิโลนะคะ ออกจากบ้านมา ก็เหมือนที่แม่ควานเคยบอกนะคะ
ที่กินก่อนนะ
นั่นแหละกินนั่นก้อนนั่นกินนั่นก้อนนั่น เป็นยังไงคะกลัวไหม <laughs> มีใส่หมวกด้วย ก็ น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะพี่วันชัย เที่ยวนี้แม่ควานก็ไปได้หญ้าอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ ไปประมาณ 30 โลได้ไหมพ่อควานหรือมากกว่า 30 โลฮะ
มากกว่านี้
มากกว่าเนาะที่เราไปแปลงหญ้าแปลงที่ไปตัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้แม่ๆได้ดูนะคะ
มาสองรถครับ
อีกประมาณ2 รถเนาะพ่อควาน เพราะว่าบ้านเราก็จะ มีน้องวัวด้วยเนาะเหมือนแม่ควานบอก ถ้าตัดหญ้าตรงไหนเขียวๆเราก็ ไม่ใช่ให้แต่พี่วันชัยก็ จะแบ่งมาให้น้องบัวด้วยนะคะ แต่หญ้าฝั่งนี้นะพ่อควานได้ใจเลยเนาะพ่อควาน ถ้าขึ้นเหมือนฝั่งนี้นะคะนี่ ถ้าขึ้นเหมือนฝั่งนี้หมดนี่จะ สวยนะคะ เพราะว่าหนาตึบเลย หรือพ่ออยู่ในร่มพ่อควาน
ไหน
นี่แหละ หรือพ่ออยู่ในร่มถึงสวยเนาะ
โดนฝนด้วยไงเราปลูกช่วงนะช่วงฝนลงพอดี
คือ
เป็นแรงอ่ะ
นี่ถ้าพรุ่งนี้เราตัดมามีเราเอามาไว้ก่อนนั่นมาเสริมตรงนี้นี่
ไม่ใช่
สวยอยู่เนาะ ก็ไม่ใช่ที่ของเรานะคะ เหมือนแม่ควานแจ้งเป็นคุณแม่นะคะ
เช่า
ท่านเช่านะคะ เช่าที่
เป็นปีนะครับ
เป็นปีนะคะ แต่ยังไม่ได้พูดกันเลยว่าปีเท่าไหร่
ยังไม่ถึงไร่
2 แปลงนะคะ แต่เราก็ พยายามนะคะ หาตุนหาซื้อไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อให้พี่พายวันชัยของเราได้ทานนะคะ ได้กินอิ่มในทุกๆมื้อนอนหลับก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ ฝากนะคะ โครงการสร้างบ้านพี่พายวันชัยด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ได้เสาแล้วก็มีคะแนนบางส่วนที่จะซื้อเหล็กมาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ยังขาดที่ นะคะ ขึ้นโครงหลังคาแล้วก็สันไทยนะคะ ก็ยังเหลือคะแนนจำนวนอีกเยอะเลยนะคะ ก็ฝาก โครงการสร้างบ้านพี่พายวันชัยด้วยนะคะไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ ทุกวันอังคารพุธนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ บางอาทิตย์ไหนถ้าไลฟ์นะคะ คือเรานะคะไลฟ์ขายไม่หมดก็คือจะมาต่ออีกนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ เพื่อให้เจ้าสุดโลนะคะ ได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ อร่อยไหมครับพี่วันชัย อร่อยไหมครับ อ้วนมากเลย ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอ
พี่ไปกินทางผีให้ลูก
จบคลิปนะคะ
ทางผีทางต้นกระเดาให้ลูกใช่ไหม
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ พี่พายวันชัยช้างตกงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วันชัย
หันมาที่ละลูก
ปิดคลิปก่อนครับ
มาลูกมา ครับเร็วครับสวย สวัสดีสวยๆหน่อยจ้าเร็ว เสียงดัง ครับสวยๆ
เหยียบหญ้าแล้วเด้อนะ
ดังๆ เดินมาฝั่งโน้นฝั่งน้อย
สวัสดีค่ะพ่อควาน
สวัสดีครับ นี่มีคนกิน